ทักทายจ้าเพื่อนๆ พ้อกับยาย Pen Family จ้า วันนี้ก็มาชมป่าไผ่จ้าเพื่อนๆ ป่าไผ่มันเกิดขึ้นมาเองนะเพื่อนๆ ไม่ได้ปลูก มันเกิดขึ้นมาเองก่อนที่ยายเพ็ญจะมาซื้อที่ตรงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้เราก็เอานี่เอาฟางมาโรยๆ เวลาฝนตกมันก็จะได้ซุ่มได้นี่ มันจะได้เกิดหน่อเกิดหยังให้มันเป็นปุ๋ยหมักไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย หญ้าแห้งฟางแห้งที่ตัดอยู่สวน เฮาก็มาโรยให้ดินมันซุ่ม เวลาฝนตกมาหน่อไม้มันก็จะออกดีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะได้พาเพื่อนๆ มาเก็บหน่อไม้นะ ไม่ต้องไปหาไกล ไม่ต้องไปอยู่บ้าน เมืองไทยเราก็มี อยู่ Hungary ก็ยังมีหน่อไม้กินจ้ะเพื่อนๆ หน่อไม้นี่มันจะบ่ขมนะเพื่อนๆ ต้มแค่ประมาณ 10 นาที เฮาก็แกงกินได้เลย มันบ่ขม กินกรอบอร่อยแซ่บเพื่อนๆ หน่อไม้ บรรยากาศ เราก็จะโรยเข้าไปในพู้น นี่ ฟางแห้ง หญ้าแห้งเนี่ยก็จะโรยไป เวลาฝนตกมันก็จะได้ซุ่ม แล้วมันก็จะได้เกิดขึ้นหลายๆ ก็จะได้มีหน่อไม้กินทั้งปีจ้ะเพื่อนๆ ก้อนหิน เอ็ดอันนี้หลังคากระท่อม นี่มันผุมันพังเนาะ เจ้าของเก่าเขาบ่ค่อยซ่อมแซม มันผุมันพังลง มาเจ้าของมาซื้อต่อมันก็จะได้ซ่อมแซมนะเพื่อนๆ หลังคาหลังหยังกระเบื้อง ยังมี แต่ว่ายังหาคนเฮ็ดบ่ทันได้ บัดเนี้ยมันจะเป็นจั่งซี้กระท่อมเพื่อนๆ เอาไว้ใส่ฟืนใส่ของเก็บ ไว้แต่เก็บของฮั้วของสวนจ้ะเพื่อนๆ ไม้ไผ่แล้วเฮาตัดออกไว้ เก็บตัดต้นไม้ฟืนไว้ถ้าเผาหน้าหนาว กิน เวลากินย่างกินหยังไว้ถ้าเผา เฮ็ดไว้ถ้าผิงหน้าหนาวไว้มีการมีงาน ไว้แต่ปิ้งย่างเพื่อนๆ รอบกองไฟ <laughs> บรรยากาศฮั้วสวนก็แบบนี้จ้ะเพื่อนๆ อยู่บ้านสวน เศรษฐกิจพอเพียง มีอะไรเราก็กินอันนั้นไป ปลูกผักปลูกหยัง แต่ผักก็คือจั่งบ่ทันนั่นดอกเพื่อนๆ บรรยากาศมันก็จะแห้งแล้ง ถ้ามีฝนมันจะโอเคอยู่เพื่อนๆ ทาง Hungary นี่ฝนบ่ค่อยนั่น จะเป็นเดือนแล้ว กระท่อมบ้านน้อยบ้านนั่นมีหลายหลัง แต่ว่ามันต้องได้ซ่อมแซมอีกเยอะเพื่อนๆ ก็อยู่ไปเนาะ บ่ได้ไฮโซโลโก้หรูคือเขาดอก อยู่แบบบ้านๆ เพื่อนๆ อยู่แบบบ้านๆ ไม่มีอะไรจะมาอวดมาโชว์เขาดอก บ่มีแบรนด์เนมหยัง มีแต่แบบบ้านๆ เศรษฐกิจพอเพียง ช่องยายเพ็ญจ้า Hungary บรรยากาศ 8 โมงเช้าเพื่อนๆ แดดเปรี้ยงๆ เลย ฮั้วสวน ตัดออกแล้วก็สบายหูสบายตาเนาะ บ้านมันก็ต้องได้ซ่อมแซมเนาะ เป็นบ้านเก่าเพื่อนๆ ซื้อบ้านเก่า เจ้าของเก่าเขาเจ้าไปเฮ็ดเกษตรนั่น เขาเจ้าบ่ได้อยู่โดน เขาเจ้าขาย เฮาก็มาซื้อต่อ แล้วตามราคามันเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าเนื้อที่มันกว้าง เฮาก็ต้องมาซ่อมมาแซมไปตามนี่กำลังเงินเฮาเนาะ แต่ขอบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วเพื่อนๆ แบบซื้อสดไปเลย เพราะว่ายายเพ็ญก็ซื้อสดไปเลย บ่ได้ไปกู้เงินธนาคารหยัง ถ้าอยู่เยอรมันมันก็สิอีกสถานหนึ่ง ก็ไอ้กู้ไปจนใช้หนี้ธนาคารจนเกษียณพู้นละไป อันนี้เฮาก็มาอยู่พี้เฮาก็สบาย คือหนึ่ง เฮาได้ซื้อสด เฮาบ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินธนาคารหยังเลย จ่ายสด งดเชื้อไปเลยเพื่อนๆ บรรยากาศ อีกประมาณ โอ้ ก็สิหลายเดือนอยู่เพื่อนๆ กว่ามันจะเข้าที่เข้าทาง เพราะว่ามันอยู่สองเฒ่าแล้ว <laughs> มันมื้อใดแดดก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเพื่อนๆ มันฮ้อน มันฮ้อนอีหลีเด้ 30 กว่าองศา ตอนกลางเว็นนี่ทำงาน งานสวนงานนี่บ่ได้เลย ต้องตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเลยจ้ะเพื่อนๆ จากพุ้นละข้างหน้า ที่มันก็พอซื้อ เพราะว่ามันกว้าง มันก็คูณไปหลังข้างหลังอีก ทุ่งหญ้าข้างหลังมันก็กว้างเนาะเพื่อนๆ มันก็ โอ้ย เป็นไร่สองไร่ มันก็คุ้มค่าพอซื้อ ที่ว่าเฮาจะได้มาซ่อมแซมบ้านเนาะ ก็ตามกำลังเฮา เพราะว่าวัยเกษียณแล้ว เฮาเฮ็ดไปก็พักไปนำเพื่อนๆ แต่ว่าก็บ่ได้หรูหราคือเมียฝรั่งคนอื่นดอกเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็แบบพอเพียง มีส่ำใดเฮาก็ใช้ส่ำนั้นเนาะเพื่อนๆ บรรยากาศเฮาก็ต้องต่อเติมไป ลางคนว่า โอ๊ย บ่ได้ผัวฝรั่งคือบ่รวยคือเขา เอ้า บ่รวยดอกเพื่อนๆ ก็พออยู่พอนี่ล่ะเนาะ เฮาบ่ได้ใส่แบรนด์เนมคือเขาดอกเพื่อนๆ มีแต่แบบบ้านๆ <laughs> เบิ่งบรรยากาศล่ะเลิศ มีแต่บรรยากาศสวนอยู่ฮั้วอยู่สวนล่ะ คันเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกหลายคลิปอยู่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Pen Familie ด้วยจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า